คิวไปตามหามาเพื่อให้เขา แล้วคิวก็เห็นอยู่ว่าเขานั่งอยู่กับเพื่อนกลุ่มใหญ่ แล้วรู้สึกว่าถ้าเข้าไปอ่ะ โป๊ะแน่ คิวก็ยืนมอง เดินด้อมๆมองๆแล้วก็ถือของขวัญไว้ ตอนนี้เพื่อนเขา ค่อยๆเดินออกไปทยอยออกไปทีละคนผู้หญิงคนนั้นนั่ง อยู่คนเดียวคิวกำลังจะเอา ของขวัญไปให้เขา นะคะคาดหวังว่าเขาจะยิ้ม ตอนนี้เดี๋ยวถ้าคิวพร้อมแล้วเข้าไปในซีนนี้ใช้ emotional เมื่อกี้ ไปบอกรักผู้หญิงคนนี้
แต่ครูมันเนื้อเรื่องคือ มันต้องให้เพลงเนี้ย คือแบบ
ก็ให้ดิ ก็ให้เพลงดิ
อยู่ดีเดินไปแบบ ให้เลยมันไม่มีเนื้อเรื่องแบบที่เป็นปฏิปต่อ
ไม่ต้องให้เพลง เพลงกับสิ่งที่เราจินตนาการอันนี้ค่ะคนละอันเป็นส่วนคาบเกี่ยวกันแต่ไม่ใช่ทับกันซะทีเดียวไม่ใช่ 100% ในซีนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ กำลังไปบอกรักผู้หญิงแล้วดูว่าเขาตอบรับเราไหมแล้วเขารักเราไหม ซึ่งในเพลงอะค่ะสิ่งที่หนู เอาไปให้แทนคำบอกรักอะคือเพลง มันแค่เป็นการเทียบเคียงกันเฉยๆมันไม่ได้ทาบกันสนิท ลองมาเล่นซีนนี้ก่อนเพื่อเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าหรือว่าเพื่อเป็น เขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์ให้คิวเอาไปสามารถใช้ในเพลงได้แค่นั้นเองในการเล่นซีนนี้ นะคะ งงไหม
คือไม่งงแต่ไม่รู้จะ
อ่ะ ตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่า
ไม่รู้จะแบบจินตนาการยังไงให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มัน ให้มันเข้ากับ
สิ่งที่เราเตรียมให้เมื่อกี้ เราเตรียมจากคนในชีวิตจริงของคิวใช่ป่ะ แล้วเมื่อกี้มันได้ emotional in love แล้วเราเห็นจากสีหน้าคิวที่ยิ้ม นั่นแหละนั่นคือการเตรียมก่อนเข้าฉาก การเตรียมอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มันทำให้เราได้ emotional เดียวกัน ซีนที่เรากำลังจะเข้าไปเล่นคือบอกรักผู้หญิง ถูกไหมคะแต่ emotional state สมมติก็ชีวิตจริงคิวเคยบอกรักเขาไปแล้วอะ มันก็อาจจะไม่ได้ฟูขนาดนั้นแล้วเพราะมันเป็นเหตุการณ์ในอดีตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเตรียมเหตุการณ์ก่อนหน้าตอนนี้ สิ่งที่เราเตรียมตอนนี้คือ ทำยังไงก็ได้ให้คิวรู้สึก in love สิ่งที่เราพูดให้ก็คือให้จินตนาการต่อไปว่าถ้ามันเป็นวัน anniversary แล้วแกไปหาของยากๆมาให้ผู้หญิงคนนี้แล้วดูซิว่าเขาจะทำหน้ายังไง ต้องแยกกันให้ถูก ลองคิดใหม่ลองคิด emotional state ใหม่ สร้างใหม่เพราะเมื่อกี้แกเปลี่ยนไปแล้วแกเปลี่ยนไปเป็นสงสัยแล้ว ลองเปลี่ยนเป็นวันเกิดเขาก็ได้ เริ่มใหม่ แยกกันให้ถูกนะสิ่งที่อ่ะพูดมา
เอาเป็นเพื่อนสนิทที่วันเกิดเขาก็ได้ครับ
ได้แต่ได้ in love เหมือนกันปะได้ emotional state in love ปะได้ภาวะ in love ปะ
คือมันของขวัญก็เป็นเพลง
ได้ แต่สิ่งที่เข้าไปเล่นในซีนคือ บอกรักผู้หญิง
ครับ
อ่ะเตรียม
วันเกิดเขานะ
ได้
แต่เป็นเพลงเขา
เตรียม ถ้าไม่รู้สึกอาจจะร้องก็ได้ทำเพลงก็ได้ เพื่อให้ได้ความรู้สึก in love ถ้าการนั่งคิดมัน ยังไม่ใช่ก็ลุกขึ้นมาก็ได้ ตอนนี้จินตนาการถึงไหน เล่าให้เราฟังก็ได้ว่าเตรียมอะไรให้เขา
ก็เหมือนกับเดินเข้าไปคุย
เราเป็นภาพเหตุการณ์เราจะไม่พูดเราจะฟังอย่างเดียว
ก็เราเดินเข้าไปคุย เสร็จแล้ว ก็เหมือนก็มีเพื่อนกันอยู่เยอะแล้วเราก็เหมือนกับ พาเขาเดินแยกออกมา แล้วก็ให้เพลงนี้กับเขา
ความง่าย
เอ็มพูดภาษาไทยออกมาสิลูก ฮะ
หวีแล้ว
เอ็มต้องรู้ตัวนะว่าเราไม่ใช่คนผมสวยขนาดนั้นลูก
ไม่หวีแล้วจริง
เราจะต้องหวีผม
เพิ่งหวีก่อนออกมาเรียน
เดี๋ยวนะ
ก็ดูเมื่อกี้เรียนดิ
ตัวเพลงของภูมิคือนี่หวีแล้วเหรอ
อ่ะ
ได้ละฮะ
อะไรครับ
โอเคเอ็มมานี่เดี๋ยวบอกนะ
ขนคุด
ไม่เข้าใจ เข้าใจวิธีการทำไม่เข้าใจ
ทำไม่เป็น
เราไม่เข้าใจว่า emotional state กับ scene ไม่ใช่อันเดียวกัน
นี้ได้หรือนี้น้อยด้วย
อ๋อ
เอาสิ่งที่ใกล้เคียงมาใช้
มันทำได้หรือยัง
บอกแล้วให้เข้ามาแล้วไม่ให้เข้า
พูดให้ทุกคนฟังด้วย
ฟังนะ การทำ emotional state อะค่ะ มันไม่ใช่ที่ต้องเอาเรื่องซีนไปคิด เราแค่เตรียมสภาวะอารมณ์ให้เหมือนกับก่อนเข้าซีนของตัวละคร เช่นก่อนเข้าซีนตัวละครรู้สึก in love อย่างซีนนี้กำลังจะมาบอกรักคน เราเข้ามาด้วยความรู้สึก in love แต่สมมุติว่าในชีวิตจริง สมมุติอะก็ไม่มีแฟนไม่มีคนที่ชอบ ไม่มีอะไรไม่มี ทำไงอะ ก็ไปคิดเรื่องอื่นเทียบเคียงที่ทำให้เรารู้สึก in love อย่างเช่น ซื้อของขวัญไว้ให้แม่ ทำไว้ให้แม่แล้วอยากให้แม่ แล้วก็คิดจินตนาการเลยว่า มันคือของอะไร คิดว่าแม่จะต้องแบบดีใจแน่เลยที่ได้ของขวัญจากเรา ถ้าได้ความรู้สึก in love แล้วค่อยเข้ามา หรือ นอกจากคิดมันทำอะไรได้บ้าง ฟังเพลงถูกปะ ฟังเพลงอาจจะทำเพลง ทำอะไรได้อีกที่คุยกันวันนั้น ทำท่า เอา มาก่อน
เสียงด้วยใช่ไหม
เสียงฮะ อย่างนี้
เดี๋ยวครูจะ recheck ด้วยกันครูจะถามว่าทำ emotional state ยังไง
ยังไง เพราะฉะนั้นต้องแยกกันให้ถูกว่า เตรียมเขาเรียกว่า emotional prep emo prep เตรียม เข้ามาในซีนมันไม่ใช่อันเดียวกัน
ง่ายๆเด็กๆคือ หาสภาวะทางอารมณ์ของตัวละครที่เจอแล้วเราจินตนาการให้เท่า แค่นั้นไม่ต้องเป็นบทก็ได้ไม่ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทก็ได้เป็นเรื่องชีวิตเรานั่นแหละ
ใช่ เป็นเรื่องอันอื่น
อันนี้คือ <laughs> emotional state อะไรเป็นคนพบ
เงียบนะ
ออกไปใหม่ แปลว่าคุณไม่พร้อม
อย่าคัดตัวเอง
คุณขึ้นเวทีแล้วคุณถามคนดูได้ปะ
คนหนึ่งพอ คนหนึ่งเล่นกีตาร์
อ๋ออีกอย่างหนึ่งคุณลืมบอกอีกวิธีหนึ่งคือพูด
พูดให้เราฟังเล่าให้เพื่อนฟังอย่างเมื่อกี้ เราให้คิวเล่าให้เราฟังใช่ปะว่าคิวทำอะไรทำอะไร การเตรียมอะค่ะถ้าคิดว่าทำคนเดียวไม่ work ไม่มีสมาธิไม่ไหวเรียกเพื่อนมาอีกคนนึงที่เรียกเขามานั่งฟังเราเฉยๆนั่งฟังเราเล่าเรื่องราวในจินตนาการ
ไม่ต้องให้เขาถามด้วยนะ
ห้ามอีกคนนึงห้ามพูด
ให้ฟังเฉยๆเพราะบางคนอ่ะพูดแล้วเกิดความรู้สึก
มัน ใช่
อย่างของเอมันต้องทำ
เรา ใช่ เดี๋ยวเราออกไปให้ก็ได้ คิวถ้าพร้อมเราเข้ามาใหม่
คิว ออกไปเลยแล้วออกไปทำท่าและเสียง in love ไปเร็วปฏิบัติเร็ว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 ขยายขยาย
ใช้ท่าช่วยคิว
ต้องคุณต้องได้ยินเสียงลอดเข้ามาในห้องอ่ะ
ของเอ็มมันคนละมันยังคนละแบบกันเลยใช่ไหมคะ
คนละอันกัน
โอ้คนละเบอร์อ่ะ
คนละเบอร์ใช่ไหม
อันนี้เป็นเบอร์แบบแอบชอบอ่ะอันนี้คือแบบ
สุด สุดแล้วอ่ะ
ที่สุดในชีวิต
เอ็มไม่จำเป็นต้องไปคิดเรื่องแบบหนุ่มสาวก็ได้อะ เรื่องแม่ก็ได้
จดหมายนี้เอาไว้ทำอะไรมันเป็นวัตถุดิบชั้นดีของนักแสดง
โหเขารักเราขนาดนั้นน่ะ
แล้วเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อสัญญาว่า อยู่ก็แบบ only one ของกันเหมือนกัน
มันเป็นภาวะของเอ็มเป็นภาวะน้ำตาเอ่ออะดีใจดีใจร้องไห้
เข้าใจการเล่าให้เพื่อนฟังปะ
ครับเหมือนแบบว่าเราเล่า สถานการณ์
พูดคนละเรื่องหรือพูดเรื่องเดียวกัน
มันยากตรงมันต้องมี คือถ้าแบบ
ก็ต้องทำให้ชิน
คนละเรื่องก็คือพูดเรื่องเทียบเคียง
ต้อง
อย่างเมื่อกี้ที่เราเล่าให้หนูฟังคือเราให้ของขวัญแม่ใช่ปะ
ไอ้พวกนั้นอะ คือเหมือนที่ครูอธิบายเรื่องเต้นเลยอะ
อาจจะเล่าแบบเฮ้ยเราเตรียมของขวัญให้แม่แล้วเว้ย
คือหนูก็ต้อง เสียงหนูก็ต้องจำได้แล้วอะ
แม่เราเป็นคนที่
ซ้อมมันไม่ได้อะมันก็จำมันแค่ต้องคิดอยู่อะ
ชอบไปทำบุญมาก ชอบไปทำบุญมากที่สุดในชีวิต
อารมณ์มันก็ไม่มาหรอก
แต่กำลังคิดว่าถ้าสมมติไม่มี blocking เลยอ่ะมันจะมีอารมณ์มากกว่าไหมแต่ตอนนี้กำลังจะถามครู
เนี่ยสิ่งที่เราได้คือ เฮ้ย แม่ฉันแบบโอเค เอา emotional นี้ได้ละแล้วเข้ามาหยิบมาใช้มันเป็นงานหยิบอารมณ์มาใช้
ซึ้งเลย
เข้าใจปะ มันไม่ใช่ว่า